PCOS กินยาคุมก็พอและรักษาโรคนี้หายถาวร ไม่จริงเลยนะครับ PCOS เนี่ยถือว่าเป็นโรคหนึ่งที่ผู้หญิงเจอเยอะมาก สัญญาณที่สังเกตเห็นได้ง่าย ๆ เลยก็คือหน้ามันขนดกเป็นสิวและเป็นสิวที่เดิมซ้ำๆไม่หายสักที นอกจากอาการเหล่านี้มันจะมีภาวะฮอร์โมนที่ไม่สมดุลน้ำหนักขึ้นด้วย ดังนั้น 4 ข้อที่ทุกคนต้องทำเลย ถ้าเกิดว่าเป็น PCOS แล้ว 1 นะครับสิ่งที่ทุกคนต้องไปทำก็คือลดน้ำหนักครับจะช่วยทำให้ภาวะนี้ดีขึ้น เพราะสมดุลฮอร์โมนของเราดีขึ้น อันดับที่ 2 คือออกกำลังกายครับช่วยลดภาวะเครียด ลดฮอร์โมนคอร์ติซอลที่จะไปกระตุ้นให้ถุงน้ำในรังไข่ของ PCOS เนี่ยมันโตโรคตรงนี้ก็ดีขึ้น อันดับที่ 3 นะคือโรคแทรกซ้อนที่จะมาพร้อมกันเลยกับ PCOS เนี่ยเบาหวานความดันไขมันนะครับซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากการกิน ถ้าเรากินไม่ดีเนี่ยโรคเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นแนะนำว่าตรวจเช็คสุขภาพทุกปี และข้อสุดท้ายเลยก็คือ gut microbiome นะครับก็คือสมดุลลำไส้ของเรานี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้สิวเราแย่ลง ถ้าเกิดเป็น PCOS แล้วรักษาทุกวิธีไม่ดีขึ้น ปรับ 4 พฤติกรรมนี้รับรองได้เลยว่า PCOS ของคุณเนี่ยดีขึ้นแน่นอนครับไม่เสียเงินสักบาทเลย